สวัสดียามเช้าครับ กับฝูงหมาของเราฝูงนี้ วันนี้เป็นวันที่สามของน้องโมจินะครับ พันธุ์บาเซนจิตัวนี้นะครับที่เดินอยู่ จะเห็นได้ว่าดูดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีความกลัว มีความลังเลอยู่เยอะนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก ค่อยๆสร้างการเรียนรู้ไปอย่างช้าๆครับ เรียกความมั่นใจ เรียกความกล้า แต่ก็ยังไม่เล่นกับตัวอื่นนะครับ วันแรกกลัวครับ อยู่มุมนี้เลย วันนี้วิ่งเล่นกล้ามากขึ้น นี่ก็ ฝึกให้นิ่งขึ้น สอนให้สงบขึ้น แต่ตอนนี้ก็ต้องมารื้อเรื่องของความกล้า ความกลัว ความตื่นเต้นก่อน ก็เป็นน้องหมาในคลาสห้าสัปดาห์ของเรานะครับ น้องโมจิเย้ เก่งมาก